ຕອນນີ້ກະມາເລາະຕະຫຼາດປາກເຊ ພາທຸກຄົນມາເບິ່ງບັນຍາກາດຕະຫຼາດປາກເຊ ຄົນຫຼາຍຢູ່ເດ້ຊ່ວງນີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍອອກມາຈັບຈ່າຍຊື້ຂອງເນາະ. ເບິ່ງແມ່ ພຸ້ນນະ ຫຼາຍອີ່ຫຼີ ໄປທາງນອກເນາະ. ປາເພຍໂລເທົ່າໃດ?
ເພຍ
ໂລເທົ່າໃດ?
ໂລໜຶ່ງ 50 ໂລເຕັມ.
ມັນຄືເປັນສີແດງແນວນີ້?
ປາໃໝ່.
ພີ່ນ້ອງ ໄຂ່ປາພີ່ນ້ອງ ບັກໃຫຍ່ເລີຍ. ຕະຫຼາດເມືອງປາກເຊພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນນີ້ກະມາເລາະຕະຫຼາດປາກເຊ ພາທຸກຄົນມາເບິ່ງບັນຍາກາດຕະຫຼາດປາກເຊ ມາເລາະເບິ່ງປາ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ອອກແຕ່ເຮືອນດົນແລ້ວນະ ຫຼາຍທິດແຫຼະ ກຳລັງໄດ້ອອກມາເນາະ. ອາ ຊິພາມາເບິ່ງຕະຫຼາດ ບັນຍາກາດຕະຫຼາດຄຶກຄື້ນສ່ຳໃດ ແຕ່ຕອນນີ້ 5 ໂມງ ຕະຫຼາດເຂົາເລີ່ມປິດນຳເນາະ. ສັງເກດເລີຍ ເຫັນທຸກຢ່າງທີ່ມັນເປັນຢູ່ນອກໝໍ້ ກໍຄືຕະຫຼາດເຂົາຈະປິດໄວເປັນປົກກະຕິ ຜິດປົກກະຕິ ຕະຫຼາດເຂົາຊິປິດໄວກວ່າປົກກະຕິເນາະ. ແລະບໍ່ມີລົດນະ ມາກໍເຫັນບໍ່ມີລົດ ຈົນຕົກໃຈວ່າ ເອົ້າ ມັນເຂົາປິດຕະຫຼາດບໍ່ຫຍັງຫັ້ນນະ. ດຽວໃຫ້ເບິ່ງພາບບັນຍາກາດເລີຍເນາະ ທາງໜ້ານີ້ ເຮົາຊິມາຊື້ປາ ເພາະວ່າມື້ອື່ນກະຫຼາຍເພິ່ນຊິກັບວຽງຈັນແລ້ວເນາະ ກໍເລີຍຕ້ອງມາຊື້ປາຂຶ້ນໄປວຽງໄປຝາກພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆຄົນ. ຄືຫຼາຍໆ ແລ້ວກໍຂາຍໝາກໄມ້ເນາະ ມີໝາກໄມ້ຄືເກົ່າ. ແຕ່ວ່າທາງໃນນີ້ຕະຫຼາດເບື້ອງນີ້ເຂົາຈະປິດໄວກວ່າປົກກະຕິ ປິດເບິດລະ. ສົ້ມປາພີ່ນ້ອງ ຍັງໆຢູ່. ບໍ່
ດັກອ່ານຂ່າວ
ອ່ານຂ່າວເນາະ. ຈັກຄົນມື້ນີ້ ຄົນຕິດຈັກຄົນນີ້? ວ່າຄົນຕິດຈັກຄົນມື້ນີ້?
ບໍ່ຈັກ ເຫັນເລີຍຄັບ.
ໂອ້ ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ຕິດເທົ່າໃດ? 37 ຄົນ. ເຈົ້າກໍຕິດຕາມຂ່າວບໍ່ເຈົ້າເນາະ? ກໍໄປເບິ່ງປາກ່ອນ. ໂດຍ ຫອຍພີ່ນ້ອງ ຫອຍຊາຍ
ຫອຍ ຫອຍ ຫອຍ.
ໂລເທົ່າໃດອັນນີ້?
ອັນນີ້ບໍ່ 5,000 ນະ.
ໂອ້ ໂລ 5,000. ຫອຍນ້ຳຂອງບໍ່?
ຫອຍນ້ຳຂອງ.
ໂອ້ ດຽວຈັກໜ້ອຍອອກມາກ່ອນ ເພາະມັນໜັກ ຊິຫິ້ວເຂົ້າໄປ ຫິ້ວອອກມາຄືນ ມັນໜັກເດ້.
ຫຼຸດໄດ້ເດີ 4,000 ເອົາເດີ.
ໂອເຄ ດຽວອອກມາເອົາ.
ຕ້ອງເທົ່າໄຫຼ່ນີ້ນະ ເອົາເຂົາຕຸ່ນໄປ
ເທົ່າໄຫຼ່? ແຕ່ລະຊອງໃຫ້ລູກນະ. ເນີ້ຍ ຫອຍຫຼາຍໆເນາະ ສົ້ມປາກໍຫຼາຍຊ່ວງນີ້. ນີ້ແມ່ນທາງໃນບັນຍາກາດຕະຫຼາດດາວເຮືອງເນາະ ໄປຍ່າງເຂົ້າໄປ. ສ່ວນຫຼາຍຊ່ວງນີ້ຝົນຕົກແລ້ວປາຂຶ້ນ ປາຂຶ້ນຫຼາຍໃດ໋. ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງປາຢູ່ໃນພຸ້ນເນາະ ແຖວນອກນີ້ກໍຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ເຮົາຕ້ອງເລາະກ່ອນ. ໂອ້ ປາບັກຫຼາຍ ມີປາເຄິງຫາງແດງນີ້ ໂຕບັກໃຫຍ່ ຫຼາຍເຫືອຫຼາຍວ່າ ແມ່ນເບິດນີ້ປາ. ດຽວເຂົ້າໄປເບິ່ງຢູ່ໃນເນາະ.
รอฮะเดี๋ยวไล่ก่อน เป็ดไก่
ปิ้งไก่ทาน้ำปลาแดกแซ่บๆเด้อพี่น้อง
อู้ ปิ้งไก่ข้าปลาแดกเนาะ ปิ้งเท่าไดนี่
กินใน30,000 กีบ
โอ้ปิ้งใหญ่แท้ปิ้งอยู่ไสนี่
ปิ้งอยู่บ้านเฮานี่แหละ
โอ้มีหน้าหานบ่ เรือตั้งมาขายแต่ในตลาดอยู่สิ
ตามขายในตลาดโด
ขายดีบ่แต่ละมื้อ
ก็ได้ขายอยู่
โดยเดี๋ยวมีโอกาสบ่ใครได้มาแวะเพิ่นเด้อทางเขานี่เลยนี่คือทางเขามาย่างมาเจอเพิ่นเลย ปิ้งไก่ถูกๆแซ่บอีกหอมขนาดเลยเดี๋ยวพาไปเบิ่งปลากันเนาะ มาเคลียร์เพิ่นพี่น้องมาเคียบแกงเจี๊ยบบ่ อันนี้มาลิ้นป่า มา เขาเอิ้นหมากหยังก่อ
มากินไหม
เออหมากลิ้นใหม่แต่ว่าเขาเจ้าหลายคนเอิ้นหมากลิ้นผ่าก็ได้เนาะ ขอบใจ เอาบ่ ว้า กบเสร็จแล้วพี่น้อง กบหลายแถหลายบาทเนาะ หอยหลายๆพี่น้อง หอยสายเนาะ มาเบิ่งอยู่ไหนนี่พี่น้องบอนที่เขาจะขายปลาเนาะ หลายขนาดเลยนี่ ซื้อปลา ขายเป็นโลบ่ โล15,000พี่น้องปลา ส่วนหลายซื้อไปเฮ็ดหยังนี่ปลานี่ทอดบ่
โลนึง พอดีโลนึงอ่ะ
ปลาหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
ไปตากแดด
ปลาตองพี่น้อง คนหลายอยู่ในส่วนนี้เขาจะก็ออกมาจับจ่ายซื้อของเนาะ ซื้อของกิน ปลา
ตอง
ปลาตองพี่น้องเอาไปเฮ็ดละเอาคือต่างกันปลาตองอันนี้สีดำ
ปลาตองดาวปลาตองกาย
โอ้ปลาตองดาวปลาตอง
มีสองไป
ตัวได้แสบกว่ากัน
อันเดียวกันมันหากว่าต่างแต่ซื้อมันซื่อๆแบบปลานางขาวปลานางครบไปจังซี่
อ๋อ อ๋อโดยเคล็ดลับอันนี้โลเท่าไหร่ก่อ
เออโล50
50เนาะซื้อไปเฮ็ดลาบเนาะ
แม่น
ไปเอาละบ่
ได้
ป้าอันนี้โลเท่าใดเด้ป้าตัวนี้
ปลาหลายอีหลีเหรอ
โลเท่าใด
โลเท่าใดป้าตัวนี้นี่
ป้านี่โลเท่าไหร่นี่ป้าน่ะ
โลแสนเดียวปลานางขาว
โลละแสน
ตัวนี้7ตัวนี้50,000ตัวนี้
เขาจะออกมา จับจ่ายซื้อของหลายเนาะ จะเป็นหลายมีแต่ปลาตองเนาะหลายตั้งแต่ตั้งถึง
ฟังอ่ะ
เรื่องแบบนั้น
บ่ต้องห่วงขั้วเจ้าเมืองป้าบ่ได้เต้ง
อ่ะฮะ
ว่าปลาคอนี่นะป้า
โอ้มาแต่หัวปลาคอเขาจะทับต่อบ่หรือเขาเลี้ยง
โอ้มีแต่ปลาน้ำคลอง
โอ้ปลาน้ำพองแล้วส่วนหลาย เบิดหลายเบิดแต่ละมื้อมาขาย
แต่ได้แบบมันถือไล่กับเป็นโล
โอ้
มันถืออะไร
อันนั้น หลอกแบบนี้บ่ส่วนหลายเขาเห็ดก่อย
แม่นเฮ็ดก่อยควรเนาะ
เออ เบิ่งทางในพุ่นพี่น้องเอ้ยไข่หลายอีหลีเนาะไข่เต็มท้องเลยปลาโธ่ปลายังก่อเพิ่นเลย
ปลาเพีย
ตาเพียเนาะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เพิ่นจะคั่วให้เลยเนาะเพราะว่าเราเดินทางไกลแล้วมันสิเน่าคันบ่คั่วเลยนะเราต้องให้เพิ่นคั่วเลย ตับมันนี่เราก็กินบ่
เออไข่ก็กินได้หมด
อืม พุ่นน่ะพี่น้องไข่ปลาพี่น้อง บักใหญ่เลยเนาะ เก็ดเดี๋ยวบ่ได้ซอออกให้ข่อยบ่
บ่เฮาก้อยเฮาลวกหนังเขาหั่นเด้
โอ้แบบนั้นบ่ บ่ฮู้แล้วสไลด์ซื้อเป็นได้ซอเก็ดออกเลยหั้นนะ
มันมีแต่แบบว่าไปก้อยลวกหนังมันแซ่บกว่า
โอ้นี่สูตรใหม่เนาะเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งในเมนูต่อไปของเรา โอเค ยังถาเพิ่น เดี๋ยวจ่ายเงิน โอเคเดี๋ยวเพิ่นใส่ถุงให้โอ้ไปเอาน้ำก้อนมาให้พร้อมบ่นี่ โอ้เพิ่นแถมน้ำก้อนนำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีแหล้ว
บ่ได้ยิบ
ได้ปลายังไง
เบิดแล้วบ่
ปลาเพียนี่บ่เบิด
จะซื้อโลเท่าไหร่
ซื้อแล้ว
โลเท่าไหร่
โลหนึ่ง45,000
ปลาเครื่องเด้บ่เอาบ่
อะ
ปลาเครื่องบ่เอาบ่
ปลาเครื่องบ่ได้เอาซ้ำปลาเครื่องยังนี่เขาเอิ้นเอ่ย
เครื่องดอก
โอ้แม่นบ่ตัวปลาเครื่องหางแดงโลเท่าไรเดี๋ยวนี้ปลาเครื่อง
โลหนึ่ง70
70บ่ถือว่าลงเนาะตะกี้80ส่งปลายังแพง บางนั้นโล20,000ปลาเพียอันนี้มาถามมือปลาขึ้นหลายๆค่ะ
เนี่ยนี่มันบ่มีปลาแล้ว
เออส่วนนี้ปลาบ่มีเนาะฝนบ่ตกก็เลยว่าปลาอยากขึ้นราคาขึ้นจักหน่อย เพิ่นก็ ตอนนี้เราซื้อเนาะเพิ่นก็ให้น้ำก้อนนำเพราะว่าเราไปไกลเต็งมันสิเน่าเด้ เพิ่นก็คั่วให้แต่ว่าเราซื้อนี่เนาะเพิ่นแสนซาวแม่นเพิ่นก็แถมคั่วให้เลยขอบใจเด้อเด้อ นี่ได้ละ ได้อีกถุงหนึ่งเนาะ เพิ่นก็ให้น้ำก้อนทุกห่านเนาะ
ใส่สีหลายๆหนึ่ง
จะแม่นหลายปลาเครื่องจะโลเท่าใดนี่
70โลเต็ม
เบิ่งแม่
เต็มน้ำ
คุณน่ะ หลายอีหลี
เอาแม่
หิวแม่
เออขอสิย่างก่อน เจ้าสาวคุณพ่อ เอาบ่
บ่ได้มานำกัน
65เอาบ่ปะเปิ้
<laughs> มื้อหน้ามื้อหน้า ปวดร้ายขนาดพี่น้องพี่ตะปลาเครื่องออกใส่นี่แม่ ปลานี่กบบ่ได้ป้าแล้วมื้อนี้ เนาะบรรยากาศอยู่ไหน มักทุเรียนเด้กินบ่
ฮะ
มีมักทุเรียนอยู่ไหนกินบ่
ไปเบิ่งหันก่อนป้ามันจะได้เพิ่น
โอ้ไป
ยาอยู่ทางฟังหน่อยเนาะ
ไปข้างนอกเนาะ
ก็พี่
ปลาเพียโลเท่าใด
ป้ายัง
เบี้ย
โล
โลเท่าใด
โลหนึ่ง50โลเต็ม
มันคือเป็นสีแดงเนี่ยนี่
อ๋อปลาใหม่
เอ้า นอนเลยเนาะสามตัว
เอาหา
ใส่สิ่งจัดสรรอยู่ใส่
เด จะได้เอามาติดเบิ่ง
โอ้ ไปไปไปย่างขอสิย่างนะจ๊ะ
จะเจอเอวจะว่าตื่นเด้อ
ใส่น้ำก่อนอยู่ใส่ นี่เนาะสิ่งจัดสรรเพิ่น7 โล
7 โล 4
4
ใส่น้ำก่อนให้ในเด้อทงใหญ่
7 โลเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เมาปลาเป็นเมาเลย
เมาเป็นเมาสุก
เออเจ๊ยังนี่
อะไร
ปลาไหลเนาะเขามานี่เพิ่นนี่แหละย่างมานี่เด้อนี่นี่ย่างมาทางนี่เจอเพิ่นแพ้แว่ก้อนหมู่โลด
โลเต็มโลสิ่งจัดสรรโล
รับประกันเลยเนาะว่าโลเต็ม
โลเต็มโล
โลเต็มราคาก็เต็มเนาะ
เต็ม
ตามมาตรฐานเพิ่นว่าซั่น ปลาเครื่องเนาะนี่ไทยเอิ้นปลาข้าง
ไก่
ตัวนี้มันปลาเครื่องน้ำคลองซึ่งแบบยังใหม่ๆสดๆเลยนะโลนึง70,000อยู่นี่ส่วนหลายนะ
จัดสรรเองเอามาฝากกัน
อ่ะอุ้ยนักเลยนี่ตัวนี้เอาตัวนี้ใส่น้ำ เนาะวิธีการหิวเฮา <laughs> สามเป็นลูกทางยาว เดี๋ยวป้าไปไว้รถกันเนาะเหรอเฮาสิมา เขามาซื้อของอีกหน่อยหนึ่งเนาะมาเบิ่งหอยทรายมาเบิ่งหอย หอมหอยหยังอะนะ
ซื้อแล้ว
เดี๋ยวถามแป๊บนึง ว่า
สอบอันนั้นก่อนลงคนน้อยหนึ่งเนาะ
เออ
สอบทรงนี้ลงเลยก็ได้นี่
เออเอออ่ะ มาที่ถามป้าที่เราซื้อเนาะตัวนี้มัน3 โลเนาะปลาจบ
อาทงน่ะลงก่อนจังได๋ก็เบิดเลยแต่ว่าป่าเบิดแล้วมันพอเลยสิซื้อซ้ำ
แม่ก็เท่านี้แหละ
ก็แล้ว แล้วตัวนี้ส่งเทิงเลยบ่ ฮะ
ได้บ่เบิดบ่ล่ะ
ส่งจังซี่ก็ไผปลาก็ได้เนาะ
เออเราก็ โอ้เอาปลามาไว้เนาะพี่น้อง เลยสิไปหาเบิ่งซื้อหยังเติมซื้อขี้เมนบ่
โอ้เขาอัดแล้วพวกเครื่องย่อย
บ่
อันนี้เขาปิดหมดเลยตลาด
ขี้เมน เบิ่งอยู่อย่างก็ได้ติ
เซนซ่าบ่
บ่ได้แหละ
ป้าอันนั้น
ซื้อไปฝากบางเทื่อก็ตอนนั้นได้ลงเฮือนซ้ำ
ตัวนั้น ฟ้าเอื้อน
สิไปเบิ่ง
ซื้อบ่ไปนั่งให้ไหวกิน
เออไปต้มเค็มใส่อันนั้น ใส่มักนัดหั่นเด้แกงใส่มักนัดก็แซ่บปลานาง
มันน่า โอ้ยเหม็นเน่าดิ
หม้อห้องตัวนี้
ยังยาบ่ได้แล่นรถเข้ามานี่
คือย่านเขาประตูหัวก็สิว่า
ตลาดเขาบ่ทันอัดดอกตลาดบ่ทันปิด
เนาะ
จนได้ทำเขาปิดแต่ตัวนั้นเขาให้ออกทาง
อ๋อช่วงนี้คนปิดร้านไวๆแบบบ้านเฮาแหละเขาก็ปิดไวๆคือกันเงียบมีแต่ของกินนี่แหละคือคืนเนาะ3 อันเพิ่นลดให้10,000โอ้ใจดีขนาด
10 เขาให้หลาย
เออ แม่น
เอาอยากให้
นี่มาส่งขึ้นเฮือนเห็นบ่ เป็นแสงจังซี่นี่บ่ได้มี เออ มันบ่มี ช่วงนั้นบ่มี มีแต่ช่วงนี้หลายนี่มา เออ
เป็นร้อย
เป็นร้อย ก็ถือกูนั้นนับเป็นหน่วย หน่วยในแสงได้นับเอาเป็นหน่วยเป็นหน่วยนี่เบิ่งมันเป็นหัวเลย
นี่ได้นางว่ามันแดด
เออแม่น
ใจขอบใจ
โดยส้มปลาก็มีหลายผู้ขายเนาะแล้วก็แต่ละเจ้านะรสชาติบ่คือกันแล้วแต่เฮาเลือกซื้อของเจ้าใดเป็นเจ้าใดแต่ว่าเฮาหั้นลึงของแม่ค้าอยู่ในเฮาเลยต้องซื้อของแม่ค้าอยู่ในเนาะ หากความจริงแล้วแซ่บทุกเจ้าหั้นแหละแต่ว่ารสชาติมันถูกใจไผหลายกว่าหั้นนะ พู้นน่ะแฮ่งค่ำมาแฮ่งคึกคื้นเนาะพี่น้องเนาะ คนเขามาจับจ่ายซื้อของหลายหลายพี่น้องเอ้ย
ไปเรื่อยเลยซ้ำ
อย่างเนาะผักนี่เครื่องแกงหน่อไม้นี่คันจะกินนี่มีแต่ซื้อนำเพิ่นจังซี่แล้วก็จบ ตัวนี้แม่นส้มปลาพี่น้อง เออตัวนี้นี่แซ่บดิ
ตัวนี้นี่แสบ
ตัวนี้ส้มปลาปลาพื้นท้องเนาะตัวนี้
ถุงหน่อยนี่เด้ ถุงเท่าใด
แต่ตัวนี้เขาเรียกว่าส้มปลาผักพี่น้อง
ตัวนี้จักพัน5,000
10
10จอนจังซี่เด้เท่าใด
ตัวนั้น50ใหญ่
ซื้อจังซี่ไปบาทกินดีกว่าเออ
เป็น ตัวนี้เอาบ่
ตัวนี้เอาบ่
นี่ก็50บ่นี่
แม่น
เดียวก็ได้เลย
คือกันบ่
คือกันมักตัวใดก็ได้
คืออันน้อยอันใหญ่
นั่นแหละ
ตัวใหญ่มันสิกลายโล
แล้วก็ขายโลแล้วกันราคาเดียว
บ่ต้องกายโล
มันต้องต่างแล้วเราจะขายราคาเดียวอันหนึ่งอันน้อยอันหนึ่งอันใหญ่
บ่มันข่อยเป็นน้ำข่อยตัดข่อยหายเลยนั่นข่อยคนมักง่ายโลกำหนึ่ง
มาตัวนี้ได้สะ
ถือ60ตัวนั้น
โลหนึ่งแล้วเติมหน่อยหนึง
กระจักคือว่ามันกายหักฝากหักกระปานเด้อ
50เป็นแสนแสนสิบ เอ้ยแสนซ่าเอา
10เป็น 3เป็นแสนค่ะ
แสนซ่าเอา
รุดให้ได้ตี110,000ก็ได้แต่ว่าเฮ้ย
เด้ตื่มให้เลย
ใช้ตืมตะไดตืมพงหนึ่งติ
ตืมตัวนี้ถุงหนึ่งซะ มันจังแสบเฮ้ย
เนาะซ้ำมาแล้วรู้สิพันเออ
ได้ก็มาหลอก
สมอันนี้ข้าวขัวกินได้
โอ้กับหนึ่งใส่ไข่เด้เออ
แม่นขัวใส่ไข่
ก็รอหาเจ้าพวก ก็บ่ได้ซื้อรอหาเรา
ขายอยู่นี่ขายอยู่นี่คู่มือ
ก็มีหลายรสชาติเนาะแล้วแต่ถูกใจไผมันเนาะเฮาก็นำหาจนเห็น น่าจะได้ออกแล้วบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันบางเทื่อโชคดีก็ได้ไปเวียงเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อ เจอกันใหม่